บ้านนครสวรรค์เพื่อนคณิน เรียกได้ว่าทุกคนต้องรู้จักคุณหน้าคุณตาพระเอกคนนี้เป็นอย่างดี กำลังเป็นลูกรักของช่องที่กำลังมีผลงานให้ติดตามอย่างมากมาย เป็นนักแสดงและนายแบบชาวไทย สังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทย ทีวีสีช่องสาม ที่รู้จักจากบทบาทยงยุทธในละครพีเรียดดราม่าเรื่อง สุดแค้นแสนรัก เป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเพื่อนคณิน ชอบประดิษฐ์ หนุ่มเจ้าของแววตาขี้เล่น ยิ้มสดใส อดีตภาพจำคือหนุ่มมาดเซอร์ ปัจจุบันกับผมทรงใหม่ที่หล่อกว่าเดิม แต่เห็นเป็นพระเอกมาดติดดิน ใครจะรู้ว่าหนุ่มเพื่อน มีธุรกิจของครอบครัวอีกมากมาย ทั้งโรงสี เจ้าของบริษัทล้อพูนผลไลฟ์มิล จำกัด ผู้ผลิตข้าวตาบัวชมพู ฟาร์มไก่ รวมถึงปั๊มน้ำมันที่จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งถือว่าธุรกิจขนาดใหญ่มากที่สุดในจังหวัดนั้นเลยก็ว่าได้ค่ะ และหนุ่มเพื่อน ก็ทั้งหล่อทั้งรวย แถมยังมีความรักที่ดีมากๆ เพราะเจ้าตัวได้คบหากับดาราสาวชื่อดัง ซีน ภัทรากร มาเป็นระยะเวลานานหลายปี แต่ไร้เงารูปคู่จนทำเอาแฟนๆ ต่างสงสัยว่า ทั้งคู่นั้นได้แยกย้ายกันไป แต่ล่าสุดทำเอากระจ่างแล้วว่า รักของทั้งคู่ยังหวานชื่นเหมือนเดิม เพราะหนุ่มเพื่อนนั้นได้โพสต์ภาพคู่กับแฟนสาว ที่ได้ร่วมเล่นละครด้วยกัน งานนี้มีเพื่อนๆ มาแซวกันเพียบค่ะ